สั่นทั้งโพสต์เผยแชทเป๊กวงซีลลั่นใครเอาไปฟ้องแม่ก่อนเจอตัว หลังจากที่ไปสร้างความสั่นสะเทือนทั้งวงการเมื่อมีคลิปเป๊กวงซีลหรือปราชญ์ พงษ์ไชยขึ้นไปเต้นบนเวทีกับโอมปิยวัฒน์มือเบสของวงโปเตโต้ทั้งยังร้องเพลงสองรักท่ามกลางงานแต่งของปั๊บกับใบเตย ล่าสุดก็เป็นเรื่องจนได้โดยเป๊กวงซีลเผยแชทข้อความจากแม่ส่งมาเตือนลูกชายว่างานอื่นๆก็เยอะเพิ่งตื่นแล้วออกมาต่อจะไหวไหมข่าวเรื่องเมาโด่งดังขึ้นชื่อเลยแม่ก็เป็นห่วงกังวลใจไม่อยากให้มีปัญหาทั้งเรื่องงานและสุขภาพส่วนทางด้านลูกชายก็พยายามชี้แจงซึ่งแม่ก็บอกว่าเข้าใจนะแต่ก็แค่เป็นห่วงพร้อมทั้งแคปชั่นลั่นโซเชียลถามด้วยว่าใครเอาไปฟ้องแม่กูซึ่งทอมอิสลาก็เข้ามาคอมเมนต์บอกทันทีว่าผมไม่เคยเห็นพี่เป็นแบบนั้นเลยครับเพราะผมได้ยินพี่กำลังจะมาผมก็หนีก่อนทุกที ด้านฟองเบียร์ก็คอมเมนต์เช่นกันว่า ผมเห็นพี่เป๊กดูปกติทุกงานนะครับแม่ ก่อนที่พี่เป๊กวงซีลจะโพสต์อีกว่าเจอตัวคนฟ้องแม่แล้วครับปั๊บโปเตโต้ด้านปั๊บโปเตโต้ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าแม่เราบอกพี่เป๊กน่ารักนะ โดยฟองเบียร์ก็เข้ามาแซวว่าปั๊บโปะเล่นเป๊กกูซะแล้วเหรอจ๊ะ ในขณะที่เพื่อนๆในวงการและชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ฮากันหนักมากอาทิพลวงแคทก็คอมเมนต์ว่าโคตรปั่นรวมทั้งสมชายเข็มกัดตั้มเดอะสตาร์บางก็คอมเมนต์แซวอาทิพี่ปั๊บแกงไม่มีใครฟ้องแต่แม่พี่น่าจะมี YouTube สงสัยแค้นจากสองรัก เซฟพี่ปั๊บสองรักเป็นเหตุสังเกตได้เป็นต้น
ต้องให้เขานะครับ นี่คือเสียงหัวเราะของโปเตโต้ อวยพรหน่อย ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว ยืนยาว สู้สู้อย่ายอมแพ้ ให้บ่าวสาวไปสู้อะไร ก็สู้กันเองนั่นแหละครับ เรา
สวัสดีครับวันนี้เฮงหนุ่ยโยโกะก็มานะครับกับ
เดี๋ยวกินขวดเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
สองรักสองร้อยสองร้อยสอง
เดี๋ยว มึงให้ร้องเพลงสองรักงานแต่งงานเลยเหรอวะ
ไอ้เหี้ย
นานๆจะได้ดูอาการแบบนี้นะฮะ
ดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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  เดินอยู่โซ่ เปิดบอลแล้วครับ เธอบอกเหตุผลที่หยุด ไม่มีใครร้อง จบเลยจบเลย ไม่มีใครร้องแล้วไอ้เหี้ยวงไม่ตายไปละ ได้ไงได้ไง ยินดีบ่าวสาวด้วยครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะ